สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลมาแล้วเด้อจ้ะ มาแกะหอยจ้ะหอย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  <laughs> จะมี เงียงเนาะจ้ะจะมีเงียงมันอยู่ มีเงียงมันอยู่จ้ะ ดึงเลยจ้ะดึงเลย เนี่ย เอาขีม <laughs> ลืมหอยกระปุกอันเมื่อกี้ จะมี ขี้หอยเนาะจ้ะเนาะ Goneสาวเกาะชาแนลเด้อจ้ะ ลืมแนะนำตัว <laughs> ลงลงลืมๆนี่แหละอาจารย์จะเคินกล่อง ก่อนอาจจะเคินกล่องจักหน่อยนี่แหละ พามาแกะหอยนะคะพามาแกะหอยค่ะคลิปนี้พามาแกะหอย นี่จ้ะ เขินกล้อง <laughs> เรื่องของเรื่องเขินกล้องแล้วจ้ะโอ้ยลืมเอาแนวมาใส่เปียกหอย ลืม เขาก็รีดขี้ออกนะจ๊ะเมื่อกี้รีดขี้ออก ดึงค่ะดึงสิมีเงียง แดงๆนี่ มีเงียงแดงๆดึงนี่จ้ะเนาะนี่ เขาก็ดึงออกเลยนี่ <laughs> ลืมบอกให้เบิ่ง เงียงจะเข้าดึงเลย จ้า ขอก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเด้อจ้ามาส่งกำลังใจให้ก่อน ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ดึงขี้หอยออกมาจ้ะ นี่ละจ้ะเข้ากล้องกะเคินๆกะๆอายๆ <laughs> ให้เบิ่งวิวทะเลนำเด้อจ้ะวิวทะเล <laughs> มีเอ้าดึงออกไป ดูวิวทะเลด้วยนะจ๊ะเนาะ จ้ะ พอดีมื้อนี้เข้าเมืองมื้อนี้ขากลับมาน้ำลด เห็นหอยก็โอ้ย เก็บหอยคือเก่า <laughs> ดึงหอยเนาะจ้ะเนาะ ลืมเอาแนวมาใส่กับอันเปียกหอย เฮาต้มแล้วเนาะจ้ะ เฮาต้มแล้วก็เลยเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ ดู โอ้ย อันบ่ได้ออกหน้ากล้องโดนแล้วก็สิเขินๆ กล้าๆ อายๆ จักหน่อยแหน่เด้อจ้ะ <laughs> บ่จักหน่อยละหลายเติบ จะเว้าอิหยังก็ลืม <laughs> อู้ แมง มีแมงไต่ <laughs> แมงหยังบุไต่ กล้าๆ อายๆ เขินๆ อุ้ย มีแมงหยังเนาะไต่ อู้ แมงวันบ่ ไต่หน้าไต่ตา แมงวันมักหอยเด้อจ้ะ แมงวันมักหอย พามานั่งแกะหอยนะจ๊ะ เนี่ย สิมีเงี่ยงเนาะจ้ะ เงี่ยง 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 เฮาต้มสุกแล้วก็เลยดึงง่าย เฮาก็ดึงออกมาเลยเนาะ ดึงออกมาเลยจ้ะ แล้วก็รีดขี้ทีหลังเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แล้วเราก็รีดขี้ออกมาจ้ะ จ้ะ พามาเบิ่งธรรมชาตินำ <laughs> ก่อนก็ขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเด้อจ้ะ มาส่งกำลังใจให้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาส่งกำลังใจอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ <laughs> คันก่อนไปช้าไปหยังแหน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ ก็สิพยายามทยอยไปอยู่จ้ะ พยายามไปหา ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ นี่จ้ะ ตรงที่ก่อนอยู่ตรงนี้ก็คือหมู่เกาะมาแซลเนาะจ้ะ หมู่เกาะมาแซล แต่ว่าก่อนอยู่เมืองหลวงก็คือมาจูโรจ้ะ เมืองหลวงก็คือมาจูโรเนาะจ้ะ เพราะหมู่เกาะมาแซลเขาเจ้าสิแยกกันไป มีห้าเกาะเนาะจ้ะ เขาก็จำบ่ได้ดอกว่าเกาะหยังแหน่ <laughs> จำแต่เกาะเจ้าของก็พอเนาะจ้ะเนาะ <laughs> จำหลายก็ปวดสมอง <laughs> กล้าๆ อายๆ เขินๆ อุ้ย จ้า นั่งแกะหอยนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สิมีเงี่ยงเนาะจ้ะเนาะ มีเงี่ยง เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาบ่ใส่ถุงมือ <laughs> ก่อน บ่ถนัดปานใดจั่งซี้แหมจ้ะ บ่ถนัดใส่ถุงมือปานใด เดี๋ยววันหลังสิพยายามใส่ถุงมือเลยจ้ะ เดี๋ยววันหลังคันมาเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่ง เดี๋ยวสิใส่ถุงมือเลยจ้ะ เดี๋ยวถุงมือมาใส่ อันใดที่มันอยู่ข้างในโพดเนาะ คันอยู่ข้างในลึกๆ คักๆ เฮาก็ใส่ไม้จิ้มจ้ะ เฮาก็ใส่ไม้จิ้ม เฮาสิมีค้องแล้วเฮาก็จิ้มออกมาแล้วจ้ะ จิ้มออกมาจ้ะ หอย เด้อจ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ว่างๆ ช่วงนี้ ว่างๆ เฮาก็เฮ็ดสวนแหน่เนาะจ้ะ เฮ็ดสวน แต่กี้ก่อนก็ได้เลี้ยงเด็กน้อยนำจั่งซี้นะ แต่ว่าตอนนี้เด็กน้อยเขาไปโรงเรียนแล้วจ้ะ เขาไปโรงเรียน ก่อนก็เลยบ่ได้เลี้ยงเด็กน้อยนำ ก็เลยว่าง <laughs> เฮ็ดสวนจ้ะ เฮ็ดสวน ก็เป็นคล้ายๆ ว่าเป็นยามเฝ้าเกาะนำก็ว่าได้เนาะจ้ะเนาะ เป็นยามเฝ้าเกาะนำก็ว่าได้ ก็เฮาก็ดูแลเกาะเพิ่น เบิ่งเกาะเพิ่น เบิ่งคนไปคนมาก็ดูแลหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนำล่ะจ้ะ แต่ว่าหลักๆ เลย <laughs> ก่อนไปสวน <laughs> เฮ็ดงานสวนก่อน ช่วงนี้เร่งงานสวนก่อน เพราะว่ากลับมาจากไทยผักก็ตายเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก่อนนำแน่เด้อจ้ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่มาเบิ่งใหม่ก็ ถ้าอยากรู้จักอิหยัง ถ้าอยากถามอิหยังซี้ก็ถามได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวก่อนมาให้คำตอบในคลิปหลังเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ คันเว้าผิด เว้าหลง เว้าอิหยังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ นี่จ้ะ หอยที่เฮาแกะมา นี่หอยที่เฮาแกะมาเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย กล้องข้างหน้าก่อนบ่ถนัดปานใด <laughs> คลิปนี้ผิดพลาดอย่างแรงเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า